แต่งรถกระบะเสียเงินแต่ไม่เคยทำให้เราเสียใจนะคะ กับนี่เลยค่ะ รถกระบะเข้าใหม่ Nissan Navara สองจุดห้า S Double Cab ตัวนี้เกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินสวยงามมากๆ รถเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะ จัดให้ไปเลยค่ะกระบะเข้าใหม่สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลย ประวัติของเขาก็คือเรารับมาจากลูกค้าเลยนะคะ รับให้รับมาถึงที่เลยจากที่กรุงเทพนะคะ ตลอดระยะการขับขี่เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ใช้งานได้แบบดีเลยอ่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แถมที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนฟิล์มให้ด้วยนะคะคันนี้เพราะรถเนี่ยไมล์อยู่แค่ เจ็ดหมื่น เองอ่าไมล์ยังน้อยอยู่นะคะ ยังไม่ถึงแสนเนาะโอเค รถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยอ่าไฟหน้าตรงนี้นะคะของเขาอ่าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ทั้งสองข้าง ตรงนี้เดี๋ยวเราขัดให้อีกนะคะ บอกเลยว่าใหม่เอี่ยมแน่นอนอ่าสีบรอนซ์เงินทั้งคันสวยงามมากๆอ่าเดี๋ยวมาชมล้อทางด้านนี้ ตอนนี้จะเป็นแม็กแต่งซิ่งมาให้นะคะ เดิมทีเนี่ยของเขาจะเป็นเป็นล้อกระทะเนาะตัวนี้จะเป็นยางใหม่นะคะ ปี ยี่สิบสี่อ่าขอบแปดนะคะ บอกเลยดอกยางเนี่ยโหแน่นๆยังเหลือเลยนะคะบอดี้รถสวยงามมากๆนะคะชาวสำหรับใครที่แบบว่าชอบบรอนซ์เงินเนาะอยากได้สีสว่างเงี้ยอ่าเข้ามาชมได้นะคะอ่าในส่วนของด้านท้ายนะคะแล้วก็จะมีกันชนท้ายให้นะคะ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยป้ายทะเบียนกรุงเทพเนาะแล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ นี่เลย ส่วนแม็กไลเนอร์นะคะ สภาพการใช้งานน้อยอ่ายังดีอยู่เลยนะคะ สภาพแบบยังใหม่อยู่ เดี๋ยวทำความสะอาดนิดหน่อยอ่าทำความสะอาดก็ใช้งานได้แล้วโอเค มาดูในส่วนของด้านในกันต่อนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะภายในนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยคอนโซลนะคะ สีเทาตัดกับเบาะผ้าสีเบจนะคะ ตัวนี้ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเอ็ด นะคะ เจ็ดหมื่น โลอ่ายังใช้งานน้อยอยู่นะคะ ยังไม่แตะหลักแสนนี่แล้วก็ฝั่งนี้ก็สามารถแบบเชื่อมต่อ ยู เอส บี ฟังวิทยุได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้หมดเลย แล้วก็มีปุ่มปรับแอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์หกสปีดค่ะ นี่ช่องวางแก้วแล้วก็สัมภาระนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังนะคะ อ่านี่ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะกว้างแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นเหมาะสำหรับแบบว่าเป็นรถครอบครัวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องปรับอากาศนะคะสำหรับข้างหลังด้วย แล้วก็มีที่วางแก้วเนาะตรงนี้นี่ในรถกว้างใหม่เอี่ยมมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูโครงสร้างรถแล้วก็ตัวเครื่องกันนะคะ อ่าตัวโครงสร้างรถนะคะ เดี๋ยวจะแกะโอ้ <laughs> ค่อนข้างจะแน่นมากๆเลย เพราะว่ารถแบบยังไม่เคยแกะเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะแบบแกะยากนิดนึงจริงๆไม่ไม่ค่อยอยากแกะเลยแต่ว่าต้องแกะให้ลูกค้าดูอ่านี่เลยค่ะแบบเดิมๆน็อตเรียงกันแบบเดิมๆเลยนะคะ สงสัยเราจะเป็นคนแรกที่ได้แกะ <laughs> อ่าส่วนฝั่งนี้เหมือนกันอ่าฝั่งนี้เดี๋ยวแกะให้ดูแต่ว่าแต่ว่าตรงนี้มีแกะมาแล้วอ่าเมื่อกี้เพิ่งแกะให้อ่านี่เลยค่ะ แบบเดิมๆเลย จริงๆรถเนี่ยยังไม่ไม่เคยแบบว่าชนไม่เคยแกะโครงสร้างอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันก็จะแกะยากนิดนึงอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน อ่านี่เลยค่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะ ภายในก็ยังใหม่เอี่ยมนะคะ ก็ไม่มีการแกะงัดแงะอะไรนะคะ เช็คได้เลยน็อตยังอยู่แบบเดิมๆหมดเลยนะคะสำหรับเครื่องก็จะเป็น สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะขุมพลังแน่นเลยอ่าไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลย บอกเลยนะคะ ก่อนส่งมอบนี่เรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ เปลี่ยนของเหลวให้ทุกอย่างแล้วก็เช็คระบบไฟระบบเครื่องยนต์ให้จัดเต็มเลยค่ะ หายห่วงแน่นอนอ่าสำหรับราคาพิเศษคันนี้นะคะ ก็ขวัญให้ไปเลยส่วนลด สามหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้จะเหลืออยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จาก สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะนี่ให้ไปเลยส่วนลด สามหมื่น บาทอ่าถ้าใครที่ต้องการอ่าอยากได้รถไปใช้งานนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามเข้ามาจับจองกันได้นะคะ ผ่อนสบายๆเองค่ะค่างวดอยู่ที่ หกพัน บาท แล้วก็ใครที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ เข้ามาได้ที่ ดี Auto ยูสคาร์ สยาม Nissan อุบลนะคะ ติดกับยูพาร์คแล้วก็ Nissan ของเรานั่นเองค่ะสำหรับเบอร์ติดต่อนะคะก็จะเป็น ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด เบอร์ขวัญนะคะ หรือ add ไลน์ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากกับ Nissan Navara สองจุดห้า เอส ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดาคันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้ามีรถเข้าใหม่คันไหน เดี๋ยวรอชมกันนะคะ บ๊ายบาย